กลัว
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
สูงมาก อ้าย อ้า
มาเยอะเร็ว
ย
หนึ่งสองสามจะรับอยู่
อ้ายสูงมากเล
เร็ว
ยอ้าย เก่งมาก
ยื้อเท่าไหร่ก็เก่ง
อยู่กันไหนเนี่ย
ที่สุด วิเลิศ น้ำลึกน่าเล่นมากเลยอ่ะ
มาสิ
อู้สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวถอดชูชีพแป๊บหนึ่ง
ได้เปล่า
กลัว
ไม่นี่จะจับจับตรงนี้
ไม่รู้อะไรเหรอ
เดี๋ยวจะจับตรงนี้
กล้ามาก
เร็วๆค่ะสาวๆ นู้นค่ะจิอุ้ยน้ำลึกมาก น้ำใสมาก
แต่นางเก่งนะนางลอยตัวได้ ว่ายน้ำได้คือเราแล้วเนี่ย
โอ้โห อืม แต่น้ำลึกมากเลยเนาะ ต้องโดดผาเท่านั้นค่ะ
ดูอีต้อง
เข้าเข้ามาอีกเข้าอีกเข้า
<laughs>
ไม่เขามา
สวัสดีค่ะ พาเที่ยวเกาะสีชังจากวันนี้
พี่ไปตรงไหน
นั่นแหละนั่นแหละไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึงแล้วก็ก็ดูว่ามันจะถึงไหม เอาหันหัวกลับมา
วิวเหมือนตุ๊กตายางลอยน้ำเลย
หันหัวกลับมา
แล้วเอาอีกใช่ไหมพี่ไปถ่ายรูปนะ เป็นรูปนะ
กับอัลฟาแมน
วิเลิศค่ะ
เออขอระบำใต้น้ำหนึ่งชุดค่ะ
พี่ไปถ่ายเป็นรูปนะพี่
บรรลุไปสู่ไว้
อุ้ยทำไมจีจี้ไม่จมเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ เหนื่อย
น้ำไม่เค็มแล้ว
น้ำไม่เค็ม
เออเหนื่อย
แสดงว่าลิ้นขาด
แป๊บนึงเอาชูชีพเลย
รส <laughs> ลิ้นขาดการรับรสแล้วค่ะ
เหนื่อย
อย่านะ
แล้วเนี่ยเอาชูชีพ
<laughs> ปริหัตค่ะสวยมาก มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะอยู่ใต้ร่มค่ะ นู่นค่ะ สวยงาม
แม่ แม่กระโดดอีกรอบได้ไหม
ปริหัตเกาะสีชังจ้ะ คุณน้องตรงนั้นเขาเรียกผาอะไรนะ ผาบอกรักเหรอ อ๋อ ไปกับพี่ไหมคะ
ไปคนเดียวเดี๋ยวน้องก็บอกว่าฉันกลัว
<laughs>
สงสารเขานะป้า
ไม่ใช่ไปกับพี่พาพี่ไป
เขาอยากไปเขาอยากไปกับพวกหนูต่างหาก
อ๋อ
เหรอ
ใช่
ใช่
ก็บอกว่าป้าไปคนเดียว
<laughs>
เพราะว่าป้าไปผาเดียวดายเถอะ
ผาบอกรักเออพี่ไม่รู้จักไงก็ให้น้องเขาพาไปเพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่นี่
ป้าไปก็ได้ปะ
อืม
ไม่เป็นไรจ้า
ฉันพาไป
ไม่รบกวนฉันให้น้อง
ฉันพาไปผาเบาะสุสานไป
<laughs> ให้น้องเขาพาไปก็ได้
แม่หันหน้ามา
น้อง
ถ้าป้าไปเนี่ยฉันให้ป้าหนึ่งบาท
น้องก็มีเมียแล้วจ้ะป้า
น้องเขามีแฟนแล้วจ้ะ
ฉันไม่ได้ว่าจะเอาอะไรน้องเขา ทำไมป้าคิดถึงขนาดนั้น อุ้ยคิดไปก่อนล่วงหน้า
อ๋อ ถ้าจะพาไปบาทไว้ใส่ปากหล่นเวลาหล่นตายใช่ไหม ตีก็ตีลอยมากกลัวมาก
ผาบอกรักมันต้องมีคนพาไปนะคะ
แม่น้ำใสมากอ่ะ
มันน้องสาวก็คือ อีต้องยังมีชีวิตอยู่มันไม่ใช่รออยู่นะ
ตรงนี้ก็สวยค่ะ แบบถ่ายรูปได้ หลายๆจุดหลายๆโซน งามมาก ตอนนี้พี่จีน่าเองก็อยู่ใต้ เดี๋ยวหาที่กลับกล้องก่อน <laughs> พี่จีน่าอยู่นี่ค่ะ พอแดดมันแรงค่ะ แดดแรงมาก กลัวแดดเผา
ปวดไหลมาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปผาบอกรัก แหมพอเราบอกว่าจะให้น้องเข้าไปนะ
แม่ต้องกระโดดหน้าผา
ชะนีร้องกันสุดๆ
เออสวยอยู่
สวยงามเจ้า
อุ้ย พบรอยตื้นเหรอ
หนูแม่ดูหนูอยู่แต่สวนหนู
สวยมาก น่าเที่ยวมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คอมเมนต์เพิ่งขึ้น จีจี้กล้าโดดเก่งมาก
หนุกไหม
มันโหลอยอ่ะ มันไม่มีอะไรกั้นอ่ะ
โอ้โห
มันแบบว่าตีนก็ไม่ถึงอย่างเงี้ย
โอ้โห สวยอยู่
มันหลอยอ่ะ คือมันหลอยกว่าเล่นสระว่ายน้ำตีนมันถึงไง
อืม
อันนี้คือแบบเราไม่ต้องยืนอ่ะ เราห้ามยืนอะค่ะ
เดี๋ยวเราโดดพลาดอีก
ไม่ยืนได้เพราะน้ำมันลึก
ยืนหนูก็ตายสิครับพี่
ไม่ใช่ยืนในน้ำไง ไม่ใช่ยืนข้างล่าง
ยืนในน้ำยืนได้ค่ะเนี่ยค่ะ
เออเออ
เออ เห็นไหม
เออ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 โอ้โห
ไหนหี หีพลังน้ำสิ
ยืนได้เพราะว่าน้องเขา
เมื่อกี้ทำยังไง
น้องสูงร้อยห้าสิบ
อีต้อง
ปัง
กว่า
ไอ้ต้องแผงยีวิ
อุ้ยแต่ <laughs>
ปัง
อุบาทจริง
คุณต้องไปผาบอกรักยัง
โอ้ย
นี่คือคนที่กูนอนด้วยเมื่อคืนเหรอ
โอ้ย อะไรนะคะ
ไปผาบอกรักนี่จะให้น้องเขาพาไป
ไม่ใช่ก้อย คนที่อยู่ในห้องน้ำมานอน
บอกรักที่ไหน
นั่นไงผาบอกรัก
บอกกับใคร
ฮะ
บอกกับใคร
ก็ไปบอก ฉันรักเธออย่างเงี้ย
โอ้ยหัวเหมือนผีเลย
หวนมาก
กูว่าผีทะเล โหเหมือนผี
หวนมาก
ฉันรักเธอ
ไม่เล่นแล้วเหรอพี่กี้
เล่นตั้งสตินู้นฝูงปลาฉลาม
ถ้างั้นจะขึ้นมาอาบน้ำแล้วนะ
ไม่มี
ฝูงปลาฉลาม
ไม่มี
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระบอก
เอ้ยยังไม่ป่าบองนะเมย์นะ
ไหนอ่ะ
ปลากระบอกทะเล
ลืมตาในน้ำไม่ได้บูยีจอ
อือฮึทำไมอ่ะ
ลืมไม่ได้เสร็จต่อ
อุ้ยปลาสวยมาก
ใช่ปลาเยอะ
น้ำทะเลมันสกปรกนะ วิปลา
อือฮึ
อยู่ตรงนี้เอง
อ่ากูกลัวนี่ตระกูลปลา
เธอเธอมาหาฉันเร็ว
อือฮึ
อืมระวังมันเข้าหลีนะจ๊ะ
พี่เป็นเงือกนะเหรอ
ลวงปลาเข้าหลี
น้องปลา
จะ จับมันได้ไหมต้อง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปลาไหม
อืม
เห็น
มันว่ายมันไม่กลัวหนูเลย
พี่โดดครั้งเดียวเหรอคะ
สี่ครั้งแล้วค่ะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ทำร้ายเธอนะ
ล้อ
ฉันไม่จับเธอไปกินหรอก
ไม่กลัวเจ้าวันสองเจ้าอยู่นี่นางเล่นกับป้าตรงนี้ทุกวัน
อืม
อืม
ให้อาหารปลาเนาะ
เย็นๆนะ
ให้มันคุ้นนะเนาะมันก็มาแหละ
เออเออเออ
เดี๋ยวพาเดินดูผาค่ะ
เขาเห็นหน้าเขากลัวอีดอก
อืม
ลอยมันก็ไม่เอาอ่ะ แต่ถ้าไม่มีชูชีพจะไม่ได้
เดี๋ยวพาเดินดูผา
เออเห็นไหมเราอยู่นานๆอยู่ได้นะมีชูชีพเนาะ นานๆก็ไม่ตายแต่ว่าไม่ตายอ่ะ
จริง
อุ๊ยสวยงามมาก
ถ้าขาดอากาศอ่ะถ้าขาดน้ำขาดอะไรตายแต่ว่าถ้ามีชูชีพไม่จมแน่ รอจนอืด
เนาะ
อุ๊ยชะนีสู้ไฟสู้แดดมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ได้รูป
เองก็เหมือนกัน
<laughs> ฉัน
โอ้ ย
ใช้ผ้า
เลยเพื่อ
ใช้ผ้าบังไว้ค่ะ
ให้ได้วิดีโอ
ว้า
ยอมตกผาก็ยอม ยอมตายก็ยอม เพื่อให้ได้วิดีโอ
<laughs> คุณพี่
คอมเมนต์เบาไปเหรอ
เบามากพอแล้วค่ะ เอาน้องเขาไปไหนแล้วจะให้พาเขาให้น้องเขาพาไปผาบอกรัก
ให้เขาไปผลักหล่อนเหรอ
<laughs> คุณพี่เห็นรองเท้าหนูไหมคะ
มาเซขึ้นมาเซ
นี่อย่าผาผาเสี่ยงตายลงไปสิ
พี่จี้เห็นรองเท้าหนูไหมคะ
เห็นก็ไม่ให้ มีอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีค่ะ อยากรู้ว่ามันอยู่ไหนแค่นั้นเองค่ะ
ไม่ต้องถามมาก
ลอยน้ำไปแล้วนู่นน่ะ
<laughs>
แหมค่อยคนอื่นใส่มานิดหน่อยทำเป็นเกินบท
อ๋อไม่ใช่ หนูจะเอ่อพา เพื่อนๆไปดูผา
เท้าเปล่าหล่อนก็ไปได้ฉันเชื่อในฝีมือการชอบ้ได้คลิปของหล่อน
อุ ย ไม่ได้ด้านขนาดนั้นค่ะ เอาหน้าเดินได้ หน้าด้านกว่า
ป้าก็เอาหน้าเดินไปสิ
ก้อยลี่ลงไปสิลูก
ป้าเอาหน้าเดินไปสิป้า
ที่ทานตะวันสติกเกอร์
ทำไมคะ
เอาหน้าเดินไป
เพราะอะไร
ป้าหน้าด้าน
โอ้โหย
มันอยู่ที่นี่ไง
แม่นี่ก้อยติดทานตะวันสติกเกอร์
เป็นคำที่แบบเจ็บแสบมากเลยอ่ะ
วันนี้แหละพี่บอกวันนี้
นี่ป้าบอกให้นาเอาหน้าเดินไปไม่ว่าดีสติกเกอร์เลย
สวยงามมากเลยค่ะชลีนู
ไม่เลย
อือหื อ ผมร่วงเกือบครึ่งหัวค่ะสะบัดตะกี้เนี่ย
ลงอีกได้ไหม
นี้มันจะว่าคน
โอ้ยของพี่ไปมันต้องตั้งตั้งขอบ
นั่งเลย
ล่าง
ระวังนะคะ
ลงสี
เอาเท่าที่ยืนได้ค่ะ แล้วก็ใช้มุมกล้องเอา
อยู่ทางไม่เกิดเกิดที่เรื่องไป
แล้วก็ใช้มุมกล้องเอาค่ะ
จะไม่ตายตัว
อุ๊ยสวยงามมาก ที่สุด
ฟ้า ได้แต่ฉุกเฉยเธอ
งามงาม
โอ้โหโง่ยิ่งเป็นนั่นนะ
อืม
ภูมิใจงานมามักว่ายิ่งเสีย
อุ้ย
เคยดูจะเป็น ยกทรงจะกลายเป็นรอยรอยไหม้
สวยนะ อันนี้อันนี้
แอบดูสาวๆถ่ายรูปกันค่ะ อุ้ยงามเจ้าเห็นไหมคะเบื้องหลังภาพสวยๆนะคะ
เป่าก็ลอยตีก็พังเลยดา แหกดากแหกดากเอาดากปากแตก
เออแหกดากกองดากตีดากออกไปอีกค่ะตีดากออกมาอีกค่ะ
โหทางดากมา
ไปเล่นน้ำตรงนี้
หีบทหินเข้าได้สิบลำหีบทหินใช่ไหม
พอแล้ว
นั่งกลมไฟตะแนน มันจะเป็นไวรัล
<laughs>
สวยอยู่มาละ สวยไหมอ่ะ ไม่ได้หนูเดียวดู ไม่เคย
ไปใจแม่ไปไอ้ต้องไปตายเนี่ย
อ้าวมีนกของใครก็ไม่รู้นกเขา
ไม่ถ่ายให้ป้าจีบ้างเหรอ
ป้าลงไปน้ำไปเร็วลงน้ำ
คะ
ชุดชมพูนี้ลงน้ำคือปังนะ
เขาอยากเห็นเราลงลงน้ำ
จริงเหรอ
ใช่
เอาชูชีพไปแล้วก็โดดเลย
ไม่เอาพี่หนูกลัวน้ำ
นุ๊
ขยะเต็มไปหมดเลย
อุ้ย
อ๋อ หญ้าก็ร้อน
ใส่ชุดเดรสชมพูพอดี
<laughs>
ไม่อยู่แล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่ช้อย
ออกมาทางโน้ยออกมาทางนี้
แคมลินปุนมากค่ะ แคมปิ้นค่ะ คิดว่าใคร
อ่ะทำได้เยี่ยวสิน้อง
เออทำท่าเยี่ยว ใส่ bodysuit แล้วเยี่ยวยังไงคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
จริงเหรอ
จริงพี่นะ มันจะยังไง
นอกจากว่าเป็น bodysuit ที่มีแป๊กๆเนาะ
มันจะเยี่ยมยังไง
ใส่ bodysuit แล้วเยี่ยวยังไง
เอาทำท่าจับมือด้วยทำท่าจับมือ
จับขาจับขาเอาขามาเอาขาไว้ก้อยขามา
เออ
จับมือก่อน
เออ
มันเยี่ยวไม่ได้ไง
เอาอันนี้มานี่เอาอันนี้
สมมตินี่คือเรือนะคะ
<laughs> เออ
เอาขามาเนาะ
เรือสั่นด้วยเรือสั่นแกว่งแกว่ง
อุ๊ยพี่ระวังตกจริงๆนะคะ ระวังตกจริงๆนะคะ
ไม่ได้
อย่าเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวตกจริง
ค่ะ
เอาทำสองขา
ไม่ได้ค่ะ
ๆเดี๋ยวตกจริงขึ้นมาขึ้นมา
จับสองขาแล้วเรือแกว่ง
อุ้ย
ก่อน
โอ้โห
หมออ้อยออก
โอ้โหว้ายว้ายอายจะอ้วก
ขึ้นมาก่อนอันตราย
ว้ายลิ้นปุ้ยโอ้โห
ไม้มันมีหินยืนอยู่
ก็นั่นแหละหินตรงนั้นแหละค่ะ หัว
ใครไม่คิดจะผลักหรอกนอกจากป้าที่จะ
ฟาด
ใช
ตัดกำลั
ใช่
่ป้าเปียกหนูนะ
ง
พี่เกียรติแค่ไหนพี่ก็ไม่ทำร้ายคนเป็นผักเป็นปลาหรอกค่ะ
โอ้
มีศีลธรรมพอ
แต่เจ้าไม่ทำลายแต่เจ้าฆ่าคนเย็นผักเย็น
พี่แค่ไหนพี่ไม่ทำร้ายหรอกเพราะพี่ถือพี่ค่อยๆแทง
<laughs>
เดียมือถือพี่อะ
ภาพชัดไหมคะคุณผู้ชม สาวงามจากโมซัมบิกฮาเฮติ
ค่ะหมู่พันเกาะ
เฮติ
จากหมู่เกาะ เหนื่อยนะคะ เล่นน้ำเนี่ยมันเหนื่อยจริง
แต่น้ำใสมาก
พี่จีควรเล่นนะ
ดูดีเขา
ถ้าลงง่ายๆจะลงเนอะเดี๋ยวไปเล่นสระ
มันลง
อ่ะ
ข้างบน
ง่ายแค่กระโดด
อุ๊ย อยู่นี่เหรอ
เขามาบ่นว่าเขาอ่ะ
เจ็บ
เหยียบน้ำเจ็บเท้
เจ็บเท้ามาก
บน
า
ไม่รู้
ตรงไหนคะ
ไม่รู้ใครใส่รองเท้าขโมยรองเท้าพี่มา
ฉันไม่ได้บ่นอะไรเลย อุ้ย
แล้วก็มายืนแบบว่า โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยตายแล้ว น่ากลัวมาก แต่ละคน
จริงเหรอ
<laughs> น่ากลัวมาก
จริงแม่ ไม่มีมูลหมาจริง
อุ
จริง้
ยอ่ะอ่ะ
ไปค่ะกับ
ไปเล่นน้ำตรงนั้นก่อนแม่
แม่เอาเสื้อ
ล้างตัวก่อน คันให้อีกได้
โอ้พี่จี้ใส่รองเท้าก่อน
ไม่เป็นไรจ้ะยอมเดิน
เออ
ฉันจะยอมเดินครั้งนี้ร่วมกับเธอแค่ครั้งเดียว
โอ้ย
ต่อไปฉันจะ
พี่จี
โวยวายว่าไม่
เดินคน
้
รู้ใครขโมยรองเท้า
เดียว
ใส่รองเท้า
พี่มา
ไม่ต้องหล่อนมาเดินข้างข่าย
พี่ไป
ไม่รู้ใครลองขโมยรองเท้าพี่มาเดินเจ็บตีนมาก
<chuckles> เออเออเอออุ
แต่ถ้นนเขาดีฉันไม่เจ็บ
ย
เออ
ไอ้พวกดอกทองเจ็บไปเถอะ
<chuckles>
น้ำแทงตาพี่มาเจ็บมากเลยก็ดูสิ
อื
ทำบอกว่าเป็นนักบวชนักธรรมชั้นเอก
ม <chuckles> ไม่ใช่นักพระธุดงค์
ใส่ส้นสูงเดินเหรอตอนบวช
<chuckles>
รองเท้าคู่แรกในชีวิตของนางแต่ว่านางเลย
พี่พี่ฆ่าหนูอีกแล้วพี่ไป
หล่อนมันสมควรฆ่าตายตั้งแต่มาถึงแล้ว
<chuckles> พวกพี่ร้ายมากเลยอ่ะ <chuckles> สวยมาก อ่ะ อ่ะ
เห็นไหม
เหรอ
ป้าจีน้ำตำเท้า
อุ้ยมาดู พี่ดูให้
มาดูดตีนเลย
อ๋อ
โดนเหรอฮะ
เจ็บอ่ะ
พี่ดูให้
โดดลงไปเลยลูกเป็นค่ะ
อุ้ย
ดูสิ
เออ
<laughs> ไหน
เจ็บจริง
เห็นไหมล่ะ
สองเข็ม ฉันจะได้จำไว้
พี่รีบเดิน
สุดหัวใจของฉัน
<chuckles>
ฉันจะจำไว้ว่าครั้งหนึ่ง ฉันเคยลอบโดนทำร้าย
อืม
มีฟุ้งฟิงหรือเปล่านะ
มี
คาแกง
<chuckles>
คนอื่นเย็นผักเย็นปลา
เอานี่ก็น้ำเค็ม
อุ้ย
เอาไอเรานึกว่าน้ำ
อืม
ไป
เออ
อ๋อ
เรานึกว่าน้ำจืดนะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
จริงเหรอ